ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สล็อตเสียใจดึงศักยภาพนูนได้ไม่เต็มที่ อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลน้อมรับผิดชอบที่ไม่สามารถดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาจากดาร์วิน นูนเญซได้ แต่มั่นใจว่าศูนย์หน้าชาวอุรุกวัยจะเค้นฟอร์มเก่งกลับมาในไม่ช้า นูนเญซยิงได้เพียง สี่ ประตูในฤดูกาลนี้ซึ่งมาจากพรีเมียร์ลีกแค่ สอง ลูกเท่านั้น และช่วงหลังตกเป็นตัวสำรองของหลุยส์ ดิอาซและดิโอโก โชตาอย่างไรก็ตามสล็อตมั่นใจว่าเขาจะช่วยให้หัวหอกวัย ยี่สิบห้า ปี ประสบความสำเร็จที่แอนฟิลด์ได้ ดาวินเป็นกองหน้าที่เราต้องใช้งานในแบบแผนเฉพาะ และเรายังไม่สามารถดึงศักยภาพที่ดีที่สุดจากเขาได้ในฤดูกาลนี้ เกมเจอกับแอคคริงตันสแตนลีย์คุณเห็นได้อีกครั้งว่าเขามีความเร็วมาก แต่โชคไม่ดีสำหรับเขา ทีมส่วนใหญ่มักตั้งรับลึกมากเมื่อเจอกับเรา ถ้าคุณมองย้อนกลับไปที่ประตูที่เขายิงให้เราได้ผมจำได้ว่าประตูที่เขายิงใส่วิลล่าเมื่อเขาแตะหนีผู้รักษาประตูแล้วยิง นั่นคือจุดแข็งหลักของเขา เขามีคุณสมบัติอื่นๆเช่นกัน แต่เรายังคงพยายามให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดเมื่อต้องเจอกับทีมตั้งรับต่ำ นั่นเกี่ยวข้องกับ timing การ cross การยืนตำแหน่งและการวิ่งหาช่องที่ถูกต้องด้วย แต่ผมยังมองเห็นและผมไม่รู้ว่าคนอื่นเห็นหรือเปล่าว่าวิธีที่ทีมต่างๆป้องกันนักเตะเบอร์เก้าของเราเป็นสิ่งที่คุณต้องให้เครดิตกับทีมอื่นด้วยนะ มันไม่เคยมีคำว่านี่ดาวินนายยิงได้ ทุกครั้งที่เราเปิดบอลผมเห็นกองหลังเต็มไปหมด การทำประตูกับทีมอย่างฟอเรสต์นั้นยากกว่ามาก เพราะทุกครั้งที่เรามีโอกาสพวกเขาจะมีผู้เล่น หก เจ็ด แปด เก้า หรือ สิบ คนอยู่ในกรอบเขตโทษ และเมื่อคริสวูดมีโอกาสเขาก็แทบจะไม่เคยพลาด เราไม่ได้อยู่ใกล้บอลมากนัก พวกเขามีโอกาสเพียงครั้งเดียวเรามีโอกาส สิบห้า ครั้ง แต่ด้วยโอกาส สิบห้า ครั้งที่เรามีโอกาส มักจะมีผู้เล่นอยู่ใกล้บอลหรืออยู่ใกล้ผู้เล่นของเราคนใดคนหนึ่งเสมอ ดาวินจะยิงประตูได้เขาทำไปแล้ว และจะทำอีกโอกาสกำลังจะมาหาดาวิน นูนเญซอีกครั้ง ดีแอตเลติกฟุตบอลรายงานว่ามีความเป็นไปได้ที่กองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปี ทีมชาติอุรุกวัยนั้นจะได้รับโอกาสในการลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลในฐานะผู้เล่นตัวจริงของทีม ในเกมที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดในค่ำคืนนี้ หลังจากที่อาร์เนอร์ยืนยันในงานแถลงข่าวแล้วว่าเดียโก้โชต้ากองหน้าคนสำคัญ ที่เพิ่งจะหายกลับมาก็ดันมามีปัญหาที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาอีกครั้ง และในขณะที่หลุยส์ ดิอาซเองก็เจ็บคอแม้ว่าจะมีการเปิดเผยจากเฮดโค้ชหงแดงว่าเขาจะกลับมาทำการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีโอกาสสูงอย่างมากที่นูนเยสจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมลิเวอร์พูลในเกมค่ำคืนนี้ หลังจากที่เกมที่แล้วเขาเองก็พักเต็มที่เพราะถูกแบนจากการแข่งขันไป สะสมใบเหลืองครบ นูนเยสมีช่วงเวลาที่ยากลำบากซึ่งทำผลงานได้ไม่ดีนักในฤดูกาลนี้ โดยทำได้ สี่ ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบหก นัด แต่ว่าอาร์เนอร์เชื่อว่ากองหน้ารายนี้ของเขาจะกลับมาเป็นศูนย์หน้าที่อันตรายได้อีกครั้งสำหรับผมแล้วมันคือชีวิตของกองหน้า บางครั้งคุณก็ทำประตูได้ บางครั้งคุณก็ทำไม่ได้ ดาวินจะกลับมายิงประตูได้เหมือนอย่างที่เขาเคยทำให้กับสโมสรแห่งนี้แบบที่ผ่านมาแล้ว และผมเชื่อในแบบนั้น ทุกคนรู้ดีว่านูนเยสมีศักยภาพมากแค่ไหน เขายังคงเป็นผู้เล่นที่ดีเสมอ แต่สิ่งเดียวที่ไม่ดีก็คือจังหวะสุดท้ายหรือความเฉียบคมหน้าปากประตูคู่แข่ง ไม่ต้องยิงเข้าประตูทุกครั้งที่มีโอกาสก็ได้ขอแค่หนึ่งในสามครั้งที่มีโอกาสก็พอแล้วจริงๆ ในเวลานี้นะครับ เรื่องความทุ่มเทเขาเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องพลังมันเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน และสิ่งที่ขาดหายไปก็คือความเฉียบคมหน้าปากประตูเท่านั้น ขอให้คว้าโอกาสนี้เอาไว้ให้ได้ทีเถอะนะ พ่อเอ้ย ได้เวลาเจเดนแดนซ์แล้วหรือยัง เบนบอสแซกรายงานว่าดิโก้โชต้าบาดเจ็บหลุยส์ ดิอาซเจ็บคอ ดาวินนูนเยสเท้าบอด โอกาสในการเป็นศูนย์หน้าของทีมลิเวอร์พูลอาจจะกำลังตกไปที่เจเดนแดนซ์กองหน้าวัย สิบเก้า ปีที่กำลังมีผลงานดีวันดีคืนในเวลานี้ แดนซ์ยิงประตูให้กับทีมลิเวอร์พูลรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีเมื่อไม่นานมานี้ และตอนนี้เขามีอัตราการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูเฉลี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในระดับอะคาเดมี่ตลอดอาชีพของเขาจนถึงตอนนี้ และได้รับยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่งที่มีความเฉียบคมและรอบด้านที่สุดในการยิงประตูอีกด้วยอาร์เนอร์เพิ่งจะพูดถึงแดนซ์ในงานแถลงข่าวเมื่อวานนี้เลยว่าถ้าเขาฟอร์มดีแบบนี้ก็น่าจะต้องดูสถานการณ์อีกทีแล้ว และไม่รีบปล่อยยืมตัวตอนนี้ และเชื่อว่าเขาอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีในตำแหน่งศูนย์หน้าของทีมของเขาเช่นกัน ไรอันกราเฟนแบกกองกลางหงแดงชี้ว่าเขาต้องการรักษาสภาพความฟิตและลงเล่นให้ได้ทุกนัดไปจนถึงการลุ้นแชมป์ท้ายฤดูกาลผมแค่ต้องการทุ่มเททุกอย่างลงไปเมื่ออยู่ในสนาม ผมต้องการการแสดงผลงานในทุกวันและดูแลร่างกายของตัวเองให้ดี ในเรื่องการ recovery ผมทำทุกอย่าง ดังนั้นผมจึงมีความสุขกับจำนวนนาทีที่ได้ลงสนามในเวลานี้ และสามารถแสดงผลงานให้ทุกคนได้เห็นกัน คุณต้องการทุ่มเททุกอย่างลงไปและท้ายที่สุดแชมป์จะไปตัดสินกันในตอนจบของฤดูกาล ดังนั้นจะต้องฟิตเข้าไว้แล้วใส่ให้สุด เมื่อพูดถึงเกมกับเบรนท์ฟอร์ดคืนนี้กราเฟนแบกกล่าวว่ามันอาจจะเป็นเกมที่ยากเรารู้ได้ดีจากฤดูกาลที่แล้ว มันไม่ง่ายเลย ดังนั้นเราจะต้องเล่นให้เต็มที่ เราจะต้องออกสตาร์ทเกมให้ดีกว่าวันที่เจอฟอเรสต์ และจากนั้นผมคิดว่าเรามีโอกาสชนะได้ มันคือเรื่องของการเล่นอย่างเข้มข้นและต้องทำตั้งแต่เริ่มต้น แล้วมันจะไม่เหมือนกับเกมนัดก่อนแน่นอน คริส เอฟ ที รายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะเซ็นสัญญากับอันเจโล สติลเลอร์ผู้เล่นของสตุตการ์ดเพื่อเสริมตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ โดยแหล่งข่าวใกล้ชิดกับสโมสรได้ระบุว่าสติลเลอร์จะเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักที่จะมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับบทบาทของ ซี ดี เอ็ม ให้กับทีมหงส์แดงและเป็นคนที่อาร์เนอร์กำลังตามหาอยู่เลยทีเดียว มีการเปิดเผยออกมาว่ามิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีวัย ยี่สิบสาม ปีนั้นก็คือตัวเลือกสำรองของมาร์ติน ซูบิเมนดี้สำหรับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์อย่างไรก็ตามสตุตการ์ดไม่ต้องการขายเขาในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่สถานการณ์อาจแตกต่างออกไปในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ณตอนนี้สตุตการ์ดไม่มีความตั้งใจที่จะเสียสติลเลอร์ออกจากทีมไปในช่วงกลางฤดูกาลและไม่มีโอกาสที่เขาจะย้ายทีมในเดือนมกราคมตามสถานการณ์ปัจจุบันสตุตการ์ดกำลังพยายามขยายสัญญากับสติลเลอร์แต่อย่างไรก็ตามเขาสามารถย้ายทีมได้ในราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้หากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เนื่องจากสัญญาของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด เดวิดแม็กกาดีรายงานว่าเอมานูเอล เปอร์ตีเป็นแฟนตัวยงของเฟเดริโก เคียซ่าและเขาได้บอกถึงสิ่งที่ต้องทำเพื่อพลิกสถานการณ์ของเขาที่สโมสรลิเวอร์พูล บอกตามตรงเลยว่าผมรักผู้ชายชาวอิตาลีคนนี้ในสมัยที่เขาเล่นให้กับยูเวนตุสผมรักพลังงานของเขาวิธีการเล่นของเขาการเคลื่อนไหวที่เขานำมาสู่สนามบุคลิกเฉพาะตัวของเขาและในตอนนี้เนื่องมาจากอาการบาดเจ็บของเขามันจึงเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดสำหรับเขาในพรีเมียร์ลีกที่ต้องการอยากที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งผมพูดได้ยากว่าเขาจะเป็นคนล้มเหลวเพราะเขาได้รับบาดเจ็บมาเป็นเวลานานผมหวังว่าเขาจะอยู่ห่างจากอาการบาดเจ็บจนกว่าจะสิ้นสุดฤดูกาลนี้เขาคือชื่อแรกที่เข้ามาในหัวผมเมื่อคิดถึงผู้เล่นที่ผมคาดหวังมากกว่านี้สิ่งที่เขาทำหรือไม่ได้ทำในฤดูกาลนี้มันห่างไกลจากสิ่งที่แฟนๆลิเวอร์พูลคาดหวังจากเขาอย่างมาก เออร์ลิง ฮาแลนด์ต่อสัญญากับแมนซิตี้ซึ่งคาดว่าค่าเหนื่อยที่รับอยู่ในระดับ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์จากเรื่องดังกล่าวเฮดโค้ชอาร์เนอร์ถูกนักข่าวถามในห้องแถลงข่าวก่อนเกมเจอเบรนท์ฟอร์ด ที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนมากเป็นพิเศษหรอกนะแต่เรารู้ดีว่าเราจำเป็นต้องทำให้ดีในทุกๆวันเพื่อที่จะสามารถต่อกรกับทีมอื่นในลีกนี้ได้ อาร์เนอร์ตอบแบบนั้นและพูดเพิ่มเติมต่อว่าที่จริงนะมันไม่ได้มีเฉพาะทีมที่พวกคุณพูดถึงด้วยเชลซีเองใช้เงินไปตั้ง หนึ่งจุดสอง พันล้านปอนด์ ส่วนยูไนเต็ดก็ใช้เงินไปเยอะเช่นกันทุกทีมที่นี่ต่างใช้เงินเยอะกันทั้งนั้นนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ลีกนี้มันน่าสนใจ บางฤดูกาลสโมสรเราใช้เงินมากกว่าทีมอื่นนิดหน่อยขณะที่ซีซั่นอื่นๆจะมีทีมอื่นที่ใช้เงินมากกว่านิดหน่อยมันเลยทำให้ลีกนี้มันเป็นลีกที่ดุเดือดมากๆและเก็บชัยชนะได้ยากแต่นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอยากมาทำงานที่นี่เช่นกันคุณย่อมอยากที่จะต่อกรกับบรรดาทีมชั้นยอดอยู่แล้วเราพอใจกับขุมกำลังที่เรามีอยู่ในตอนนี้และเรายังสามารถต่อกรกับบรรดาทีมที่ใช้เงินก้อนโตทุกทีมได้ ซาลาห์ว่าที่ฟรีเอเย่นต์แพงสุดลำดับสองในปี สองพันยี่สิบห้า ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ตโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกจอมถล่มตาข่ายของลิเวอร์พูลคือผู้เล่นสัญญาเหลือถึงปี สองพันยี่สิบห้า แพงสุดลำดับสองจากการประเมินของเว็บไซต์ Transfer Market ว่าแต่คนอื่นๆมีใครน่าสนใจไปดูกัน มองภาพรวมทั้งโลกเอาแค่เวลานี้ถือว่ามีผู้เล่นที่สัญญากำลังจะหมดกลางปี สองพันยี่สิบห้า หรือสิ้นศักราชแล้วโปรไฟล์ดังๆมากมายโดยตามการจัดอันดับเว็บไซต์มูลค่าลูกหนังทรงอิทธิพลยกให้สองแข้งลิเวอร์พูลเป็นว่าที่ของฟรีมูลค่าสูงสุดของตลาด ลำดับที่หนึ่งได้แก่แบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนวัย ยี่สิบหก ปีประเมินมา เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร เทรนต์คือเป้าหมายอันดับต้นที่เรอัลมาดริดอยากได้มีข่าวเชื่อมโยงหนาหูต้องรอดูว่า ที เอ เอ จะเลือกย้ายออกจากสโมสรที่สังกัดตั้งแต่อายุ หก ขวบหรือไม่การจะอยู่หรือไปของเทรนต์ปัจจัยเรื่องความสำเร็จในฤดูกาลนี้ที่ขั้วแชมเปี้ยนลีกอังกฤษและแชมเปี้ยนลีกก็สำคัญ ส่วนกรณีเลือกย้ายไปฟรีมาดริดก็พร้อมเสียบดานี่กาบาคาวที่กำลังจะหมดสัญญาเช่นกันโดยทันที ลำดับสองก็แข่งจากแอนฟิลด์ได้แก่ซาร่าวัย สามสิบสอง ปีราคาประเมินในตลาด ห้าสิบห้า ล้านยูโร ผลงานของแข้งอียิปต์ครองสถิติทำประตูในลีกสูงสุดตลอดกาลของสโมสร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลูกถามว่าก็มีกระแสเชื่อมโยงกับซาอุดิโปรลีกอัลฟองโซเดวิสแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสี่ ปีของไบเยิร์นมิวนิกมาในลำดับสามเท่ากับทีมเมทเสือใต้โจชัวคิมิกมูลค่าทางการตลาด ห้าสิบ ล้านยูโร ลำดับห้าร่วมเป็นของกองหน้าโจนาธานเดวิดจากลีลวัย ยี่สิบสี่ ปีและปีกลีลอยซาเน่ของบาเยิร์นตีราคาออกมา สี่สิบห้า ล้านยูโร อย่างซาเน่โดนโยงกับหลายค่ายพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต่อที่ลำดับเจ็ดซนเฮงมินกองหน้ากัปตันสเปอร์ สามสิบแปด ล้านยูโร ลำดับแปดเควินเดอบรอยน์เพลย์เมเกอร์แมนซิตี้ สามสิบห้า ล้านปอนด์ลำดับเก้าโจนาธานทาเซนเตอร์แบ็กเลโวเซนวัย ยี่สิบแปด ปีมูลค่า สามสิบ ล้านยูโร และปิดท้ายลำดับสิบเฟอร์กิลฟานไดค์กัปตันลิเวอร์พูล ยี่สิบแปด ล้านยูโร มองแง่การจัดทัพให้ครบ สิบเอ็ด คนใส่ในด่านอเล็กซ์เมเลตโกนาโปลีที่มูลค่าประเมินสูงสุดในเหล่าแข้งใกล้ฟรีเอเย่นเรท สิบสอง ล้านยูโร กับกองกลางของอาซูล่าเช่นกันฟรองก์อองซิซ่ามูลค่าประเมิน ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโร หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ